สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม วันสงกรานต์นะครับวันสงกรานต์ก็จะใกล้เข้ามาแล้วนะครับวันแห่งครอบครัววันสงกรานต์นะครับไปไหว้ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ชาร์จแบตให้กับชีวิตนะครับแล้วค่อยกลับมา สู้ กันใหม่นะครับ ก็ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนี่ไม่ได้หยุดตามไทยลีกนะครับก็คือยังแข่งกันเหมือนเดิมนะครับเขาไม่มีสงกรานต์ที่ พรีเมียร์ลีก ส่วนบ้านเรา หยุดลีกให้กับ สงกรานต์ แต่ก็จะมีไทยลีกนี่จะมีคู่ตกค้างอยู่นะครับแอดมินมี อีกคลิปหนึ่งนะครับติดตามรับชมกันได้นะครับ เรามาดูพรีเมียร์ลีกนะครับ สงกรานต์ Day นี่มีใครพบกับใครบ้างนะครับ ครับเริ่มต้นเลยครับผมไปที่อีติฮัดสเตเดียมนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับหล่นมาอยู่ที่6ชั่วคราวแล้วนะครับผมดูว่า อาทิตย์นี้ไปเยือนคริสตัลพาเลสทีมอันดับที่ 11 ของตารางนะครับ 18.30 เป็นคู่แรกเลยนะครับ ที่จะเตะกันในวันเสาร์ที่ 12 เมษายนเนี่ย ก็คือวันพรุ่งนี้ครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้จะเก็บ 3 แต้มจากปราสาทเรือนแก้วได้ไหมนะครับ ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลง ผู้เล่นในหลายๆตำแหน่งนะครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้คือผัดใบนะครับผัดใบครับ ก็อย่างว่าครับการกีฬามันไม่มีใครอยู่ยงคงกระพันหรอกครับ ขึ้นขึ้นลงลงเอาอยู่นี่แหละ <laughs> ยุคเฟื่องฟูก็เก็บแชมป์ได้6สมัยนะครับพอเปลี่ยนแปลงทีมมานะมันก็จะ กราฟมันก็จะนิ่งๆสักนิดนึง รอดูว่านักเตะเข้าแผนแล้วมันก็จะพุ่งขึ้นไปอีกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เราติดตามรับชมกันยาวๆนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ทีมอันดับที่ 6 ของตารางนะครับ ไปคู่ที่ 2 นะครับนักบุญเซาท์แฮมป์ตันนะครับทีมอันดับที่ 20 ของตารางซึ่งตกชั้นเรียบร้อยละ จะเปิดเซนต์แมรี่ต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่านะครับทีมอันดับที่ 7 ของตารางนะครับตรงกับเวลา 3 ทุ่มตรง เซาท์แฮมป์ตันเนี่ย ก็ปลดโค้ชเรียบร้อยแล้วครับ ก็ ลองดูว่าหลังจาก กุนซือชั่วคราวในอารัน ลาลาน่านะครับจะมาดูชั่วคราวก่อน แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากลงไปสู่ เดอะแชมเปี้ยนชิพอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ไปที่ซิตี้กราวนะครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ ทีมอันดับที่ 3 ของตารางนะครับ นูโน่เนี่ยเขาได้รับรางวัลยอดเยี่ยมมา 2 เดือนแล้วมั้งถ้าแอดมินจะไม่ผิดนะ ก็จะนำทัพต้อนรับการมาเยือนของ เอเวอร์ตันนะครับทีมอันดับที่ 15 ของตารางนะครับในเวลาเดียวกันนะครับ 3 ทุ่มตรงนะครับ ข้ามไปที่ Amex Stadium นะครับไบรตันนะครับทีมเจ้านกนางนวลทีมอันดับที่ 9 ของตารางนะครับ 3 ทุ่มตรงนะจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์นะครับเลสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับที่ 19 ของตาราง รุดฟานิตลอยน่าจะอยู่ไม่แน่ใจนะครับน่าจะโดนไล่ออกหรือเปล่าไม่แน่ใจคิดว่า ให้แกทำทีมไปสู้แชมเปี้ยนชิพเนี่ยก็ยังพอไหวนะครับเพราะว่า เอาละระดับทีมเดียวกันละมาตรฐานเดียวกันนะในเดอะแชมเปี้ยนชิพนะไปหาประสบการณ์ทาง ลีกรอง แล้วกลับขึ้นมาสู่ พรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ไปที่อีมิเรตสเตเดียมนะครับอาร์เซนอลนะครับ 5 ทุ่มครึ่ง ทีมอันดับที่ 2 ของตารางนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ทีมอันดับที่ 12 ของตารางนะครับดูว่าอาร์เซนอลจะเก็บเกี่ยวแต้ม เพื่ออะไรจี้ลิเวอร์พูลได้หรือไม่นะครับ เบรนท์ฟอร์ดจะเป็นผู้ให้คำตอบนะครับ ข้ามไปวันอาทิตย์นะครับ 20 นาฬิกาเชลซีนะครับจะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการมาเยือนของม้าขาวอิปสวิชทีมอันดับที่ 18 ของตารางนะครับก็น่าจะ ตกชั้นไปอีกทีมหนึ่งนะครับอิปสวิชเนี่ย ไปที่โมลินิวสเตเดียมนะวูฟแฮมตันทีมอันดับที่ 17 ของตารางนะครับ 2 ทุ่มตรงนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมอันดับที่ 14 ของตารางนะครับ นี่ก็ต้องลุ้นอีกนะครับ อังเก้นี่จะได้อยู่ต่อทำทีมต่อหรือไม่นะครับ เดี๋ยวลองดูทิศทางของผู้บริหารอีกทีหนึ่งนะครับผม แล้วไปที่แอนฟิลด์นะครับลิเวอร์พูลนะครับทีมอันดับที่ 1 ของตารางนะครับ 20 นาฬิกาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เวสต์แฮมนะครับทีมอันดับที่ 16 ของตารางนะครับนำทีมโดยเกรแฮมพอตเตอร์นะครับ ดูว่าลิเวอร์พูลจะทำแต้ม ได้หรือไม่นะครับสะดุดเป็น1นัดละ นัดที่แล้วนี่ไปแพ้ฟูแล่มมานะครับ 3-2 มาดูนัดนี้ว่าจะหักด่าน ขุนค้อนได้หรือไม่ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนนะครับวันนี้ และไปที่เซนต์เจมส์ปาร์คนะครับตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะอังกฤษนะครับ นิวคาสเซิลนะครับที่อันดับที่ 5 ของตารางนะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ 4 ทุ่มครึ่งนะครับ แมนยูนี่อยู่อันดับที่ 13 ของตารางนะครับ และคู่สุดท้ายข้ามไปวันอังคารนะครับวันที่ 15 เมษายนนะตี 2นะครับ บอร์นมัธนะครับทีมอันดับที่ 10 ของตารางจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่มทีมอันดับที่ 8 ของตาราง ซึ่งฟูแล่มนี่มีลุ้นไปเตะฟุตบอลถ้วยยุโรปถ้วยใดถ้วยหนึ่งนะครับก็ต้องเต็มที่เลยนะครับ มีหน้าวิ่งสุดสุดเปลือกเลยวันนั้นเด็ดจริงๆครับ วิตาลิตี้สเตเดียมจะเป็นผู้ให้คำตอบนะครับสังเวียนฟาดแข้งของบอร์นมัธนะครับ นี่คือทั้งหมดของโปรแกรมพรีเมียร์ลีกนะครับ นัดที่ 12 ของทั้งหมดของฤดูกาลนี้นะครับ จบนัดนี้แล้วก็จะเห็นหมู่เห็นจ่ากันอีกนิดนึงหรือเปล่าโปรดติดตามรับชมนะครับแอดมินเอาสไลด์ที่ 2 ตารางคะแนนไว้อันด้านหลังนะครับ ไปติดตามกันรับชมอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวคิกออฟเสร็จ มีคะแนนเปลี่ยนแปลงยังไงแอดมินจะนำขึ้นมาสู่ สไลด์หลักอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ